วันนี้เราจะมาทำผัดขิงนะคะ ใส่น้ำมันกับกระเทียม เสร็จแล้วใส่ไก่ค่ะ ผัดไก่ให้สุกเลยนะคะ พอไก่เริ่มสุกแล้วเราจะปรุงเครื่องนะคะ ใส่ซอสหอยนางรม ซอสภูเขาทอง ซีอิ๊วขาว น้ำตาล เสร็จแล้วใส่ขิงนะคะ ใส่ขิงแล้วตามด้วยเห็ดกับหอมหัวใหญ่นะคะ เห็ดหอมหัวใหญ่แล้วก็พริกปาปริก้า พอผักเริ่มสุกแล้วทุกอย่างสุกแล้วนะคะ ชิมรสชาติให้ได้อีกรอบนึง ชิมรสชาติดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ได้รสชาติตามที่เราต้องการแล้วเราจะใส่ต้นหอมนะคะ ใส่ต้นหอม เสร็จแล้วปิดไฟเลยค่ะ สุกแล้วค่ะ ผัดไก่ใส่ขิงนะคะ